มาคือคำว่า leave นักเรียนเติมอะไรคะ I leave เติมอะไรลงไปไหม เติม ed ทำไมต้องเติมคะ เพราะมันผ่านไปแล้ว นักเรียนทราบได้ไงว่าผ่านไปแล้วตรงไหนบอกนักเรียน when when อย่างเดียวบอกได้ไหม ไม่ได้ when อะไรคะ when I was young แสดงว่าประโยคนี้เป็นอะไรคะ เป็น past time marker คือเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่ามันเป็นอดีต เมื่อเป็นอดีตปุ๊บกริยาต้องใช้ช่องที่ 2 เข้าใจไหมคะอ่ะลองดูอีกประโยคหนึ่งก็ได้ค่ะ And I got you. I give you the word start. She started her business in 2005 ใช้เลยค่ะ ต้องเป็นอะไรคะ started ทำไมเติม ed คะ เพราะว่ามันเป็น past tense ใช่ไหม ตรงไหนบอกแล้วว่าเป็น past tense in 2005 ตัวนี้เป็นอะไรคะ past time marker เข้าใจหรือยังคะเพราะมันบอกเวลาที่เป็นอดีตให้กับเรา ส่วนใหญ่เราจะเจอพวกนี้อุ๊บ sorry yesterday อย่างเงี้ยนะคะ yesterday a few days ago อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนั้นจะบอก past time อยู่แล้ว แต่ถ้าเจอพวกนี้ in when ก็ถือว่าเป็น past time marker เช่นเดียวกัน Okay, so here we go. นั้นเดี๋ยวเราไปลองดูค่ะ This is Agatha Christie. So what we gonna do? I would like you to read about British writer. ตัวนี้เขาบอกว่า British writer. So what's her nationality? She was British. ก็คือมาจากอะไรคะ หมู่เกาะอังกฤษเป็นคนที่นั่นเหมือนเรา ถ้าเราเป็นคนไทยต้องบอกว่า we are Thai ถ้าเรียนใช้ we are Thailand นั่นแสดงว่าตัวของนักเรียนเป็นผืนแผ่นดินไทย ได้ไหม ไม่ได้ We are Thai but we come from Thailand ไปดูค่ะ Read about the British writer Agatha Christie. เดี๋ยวไปอ่านในเรื่องของ Agatha Christie กันค่ะ ขออาสาสมัครเป็น narrator คนอ่านหนึ่งคนค่ะ ผลัดกันคนละประโยคก็ได้ค่ะ เราจะได้ฝึกออกเสียงด้วย โอ้โห ยกมือกันเยอะแยะมากเลยนักเรียน thank you ครูเลือกไม่ถูกเลยอาชายหนุ่มบ้างเนาะ ด้านนู้นก่อน โอเค so เดี๋ยวให้มารุตโอเค You can open your book, lesson A or unit 6 lesson A คนละประโยคนะคะนักเรียนไม่ต้องแย่งกันนะคะ เดี๋ยวช่วยกันเอาชายหนุ่มสี่ประโยคเลย โอเค so here we go. Okay, Agatha Christie. Okay, Marut, ready? One sentence, start.
The British detective writer was born.
ที่ว่างก็ปล่อยไว้ค่ะ ไม่ต้องอ่าน dot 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 <laughs> ที่ว่างก็ปล่อยไว้ อ่านยังไงคะ 1891 นี่เป็นภาษาไทย เอ้ย sorry เป็นภาษาอังกฤษอ่านยังไงคะ
1891.
1891 โอเค again again, thank you อ่านได้ดีมากเลย เอาใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ค่ะ Agatha Christie.
Agatha Christie, the British detective writer, was born 1891.
Good. So Ukrit, the next one.
She married her first
Husband.
husband when she was 26.
Three. Good job. So the next one. ให้เพื่อนต่อไปเลยค่ะ เราต่อให้ครูเลย ประโยคที่ 3 ค่ะ 14 years
14 ไหนวะ
เอาให้เพื่อนข้างๆ เราก่อนเลยก็ได้ค่ะ
14 years she divorced him.
โอเค and ต่อมาเลยค่ะ They
They
were
were
married
married
1914 อ่านยังไงคะนักเรียน
1
1914
1903
ต่อมาเป็นอะไรคะ 1928 โอเค
1928.
นักเรียนหญิงต่อเลยค่ะ โอเค thank you.
She.
ไมโครโฟนอยู่ที่ใครคะ ต่อเลย โอเคธัญลักษณ์ you start.
She married her second husband in 1930.
Good. Next one. อ่านต่อเลยค่ะเอาต่อเลยต่อเลยประโยคยังต่ออยู่ เราต่อเลยค่ะ
That she traveled with him in the Middle
East. Good.
East.
So the next one กนกพร
She wrote her first book in 1920 and continued to write. She died in 1976.
7-Eleven. <laughs> 7.
76.
Okay, 1976. Okay, ณัฐวัน
The most famous Agatha Christie film is อะไรวะ
Murder
Murders on the
Orient Express.
Orient Express, but there was many other films of her book and after that.
Okay, can you see number one, number two, number three? So you have to fill or complete the passage with this word. คำมันหายไปใช่ไหมคะนักเรียนให้เรียนเอา past time marker ข้างล่างเนี่ยค่ะมาเติมให้ประโยคสมบูรณ์ มีคำว่าอะไรบ้างคะที่ให้เรามา in, then, after, before, later, until, from, to ถ้านักเรียนเป็นคนอังกฤษ ถ้าสำเนียงอังกฤษเขาจะออกว่า later ชัดเจนค่ะ later ถ้าเป็นอเมริกันนักเรียนจะเดาได้คนนี้เป็นอเมริกันจะอ่านว่า later ค่ะ เสียง T ในบางคำของอเมริกันจะออกเป็นเสียง D และเสียง R จะชัดเจนมาก สำเนียงอเมริกันจะออกเลยว่า later ถ้าเป็นอังกฤษจะออก sorry <laughs> จะออก later นะคะ เสียงมันจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว โอเค so you work in pairs ช่วยกันนะคะทำเป็นคู่ Use this word to complete the text. ใช้คำเหล่านี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ นักเรียน in, then, after, before, later, until and from, to มีคำไหนที่เรียนไม่เข้าใจความหมาย I think you know after, until. What does it mean, until? จนกระทั่ง I will love you until I die. ฉันจะรักเธอจนกว่าฉันจะทำไมคะ ตายอะไรประมาณนี้นะคะ until <laughs> บังเอิญตายตอนนี้เลยแย่เลย เลยรักแค่นิดเดียวนะคะอ่ะโอเค Use these words to complete the text. นักเรียนชายช่วยกันทำด้วย เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกัน ลองดูนักเรียนเชื่อมได้จริงไหม เอาคำ past time marker เหล่านี้ไปใช้ได้ไหม ไปดูในสไลด์ค่ะ Use these words to complete the text. In.